มาเรียนรู้เกี่ยวกับการปั้นน้ำตาลกัมเพสในรูปของดอกกุหลาบนะคะ เราก็พอเราได้กัมเพสที่คลายตัวแล้วนะคะ ก็มาแบ่งผสมสีตามที่เราชอบนะคะ แล้วเราก็เริ่มปั้นนะคะ ปั้นชิ้นงานคือใช้ทั้งหมด 11 ลูกนะคะ ปั้นให้ก้อนกลมเนียนอย่าให้มีลายแตกนะคะ ถ้าแตกลายงาพอเราขึ้นแล้วปุ๊บมันจะเห็นเป็นเส้นๆนะคะ
สาม
พอปั้นได้ 11 เม็ดนะคะ นักเรียนก็เอามาใส่ถุง แล้วนักเรียนก็รีด ให้บางด้านหนึ่งหนาด้านหนึ่งนะคะ นะคะแล้วเราก็มาม้วนเป็นเกสรก่อน นะคะ อีกต่อไปก็เหมือนกันรีดให้บาง เราจะประกบนะคะ 1 1 2 แล้วก็ 3 5 นะคะ ประกบช่อ
ขอโทษค่ะ
นี่ค่ะให้เป็นอย่างนี้ก่อน นะคะ ประกบไปเรื่อยๆนะคะสับหว่างไปเรื่อยๆ นะคะเนี่ย นะคะสับไปเรื่อยๆเราจะนับ1 2 3 5ก็คือจะได้1ดอก นะคะ อันนี้ชั้นที่2ชั้นที่3นะคะก็คือ3กลีบต่อไปเราจะลง5กลีบ ก็คือจะได้ดอกกุหลาบ1ดอกจะได้เป็นเหมือนลักษณะดอกนี้